สวัสดีครับผมมื้อนี้ นี่ FC เอาอันนี้มาฝากครับซื้อเกาเหลามาฝาก FC อุดรธานี เกาเหลากับอันนี้ครับนี่ ครับข้าวมันไก่ ขอบคุณไปหลายๆเด้อครับเด้อ ครับโอ้ขอบคุณหลายๆนี่ครับข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่ ครับผม เพิ่นมาจากอุดรธานีขี่รถมาเหมือนขี่รถเก๋งมาข้าวเดียวกับไป เพิ่นมากันสามคนมั้ง คือข้าวมันไก่ครับเกาเหลามาฝากเกาเหลาไก่ นี่น้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับนี่ น้ำซุปมัน โอเค ก็จั่งใดก็กินเท่าอย่างนั่นแหละครับเพราะว่าเอาไว้แต่กินน้ำเที่ยงนำ ข้าวมันไก่ก็ได้เฮาก็กินซ้ำใดซ้ำหนึ่ง ครับมันก็ปิ้งปลาหมึกนำกันมื้อเช้านี่ ครับ เกาเหลากัน เดี๋ยวใส่พริกผงกันนะ เอาเจ้าว่าสอนมาพี่ ให้กิน เอาสอนเจ้าไหมเจ้าชอบกิน กินมันก็น่าเจ้า
ชิมเบิ่งก่อน
อันนี้ปิ้งปลาหมึก ไม่ได้ยากแล้วผม
เรื่องของมันเองนะ เขาไม่กันเขาไม่ แทนเยอะ ลงมาเลยเนาะพอแล้ว เออเออโอเค กินเอาวอไปปรับไม่ได้บอก
ยายสอนหนึ่งเขาหนึ่งเขาทุกว่ายายสอน เขาจะรู้สึกอย่างนี้ปะ
งานนอนซ้อนไป แล้วก็ให้ขอไล่ดอก
ก็ซื้อน้ำ โค้กมาฝากความ น้ำโค้กกับน้ำสไปร์ พวกน้ำแฟนตาครับ ขอบคุณขอบใจหลายเด้อ FC จากอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีครับ แซ่บอ่ะ ก็ล้อตีนไก่ นี่ครับตีนไก่ ก็ล้อตีนไก่ ตีนไก่ ความเผ็ดมันพอเดี๋ยวจะว่า แกซื้อร้านใดวะ แกซื้อ งานมาซื้อแถวบ้านเนาะ <laughs> เกาเหลา
มันจะกินไหม
แต่ข้าก็ซื้อหน้าขางเยี่ยนบ้านบ้านผมนะ ร้านเอียน ทางร้านพยาวัน
โอ้ มันซื้อบางได้บุ
รสชาติคล้ายคลึงกัน
น้อย มาเดียว
น่องไก่
FC มาเดียว
อืม น่องไก่ ตีนไก่สองตีนเอาแม่เดียวตีนนึง ว่าถ้าว่ากินกินนั่น ฮะ
เขาพอกินบ่ อุ้ย หามัน
ไปฮอดแค่เดียว
ฮะ
ไม่วะ
จักมันไปใส่บุพี่ถ้าบังมัน
อืม มื้อนี้ ใส่เดี๋ยวตีหลังคาครับตีตีผ้าใบใส่หลังคากันฝนสาด ใส่เพิ่นเมื่อกี้เพิ่นก็ใส่ได้อยู่เพิ่นก็ขึ้นไป ไปตีผม ก็ให้เลี้ยงเขาแล้วนั่นล่ะ <laughs> ทีมงานทุ่มหนึ่งพันมาอยู่ ผ้าใบ FC เอามาฝากนะครับพื้นสีแดงๆนะครับ FC กาฬสินธุ์มั้งจำไม่ได้ เอาผ้าใบมาฝาก โอ้แม่ค้าคือให้ตีนไก่หลายเด้อวะ <laughs> ตีนไก่สามตีนเลยตัวนี้ คือมัน FC ซื้อพิเศษให้บ่ <coughs> เก่าเรา ก็ได้หลายอยู่ <laughs> ได้หลายครับพ่อพี่น้อง เอาอิ่มหรือวะพี่
อิ่มละ
อิ่มไว้เดี๋ยววะ กินของเรา มันของมันไก่อะ คอยไว้กินช่วงเที่ยงครับช่วงบ่ายๆน่ะ ช่วงแลง
ค่อยๆกินเด้อเดี๋ยวยังไง
อืม อืม รสชาติดีอยู่ครับ เกาเหลาก็ได้ FC มาเยี่ยมมายาม ช่วงผมกินข้าวกินน้ำดีดีเด้อครับ
อ๋อแสบท้อง
บางเที่ยผมกำลังกินข้าวบางเที่ยกำลังนั่งเล่นเกม <laughs> นี่มาเยี่ยมมายามดีครับ
จักคงคงบ่ได้ผู้มาบ่เห็น
ม่วงเลย เยี่ยมหมกม่วง
ไม่กินข้าว
เอาไหนนะ ซุ่มนั่น มาอีกว่าเลย ซุ่มกระโปง
ฮะ มาม่ามาเมื่อคืนนี่ จะนอนสบายอยู่ บางคน FC ยังมันขึ้นค่ำมันขึ้นขี่รถมา บ่อยากลุกปานใดเด้อ <laughs> ผมว่ามากวน มาขอถ่ายรูปช่วงดึกๆตีสี่ตีสาม ก็โดนๆที่ละว่าครับก็จะมา ส่วนมากก็มาก็เว้นนั่นน่ะ ว่าซุมื้อนี้บ่มาบ่ค่อยมาดอก ช่วงกลางคืน หลายมื้อแล้วมาแต่กลางเว็น สบายอยู่แต่ว่า ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเนี่ยอืมอยากรู้ครับ มาของมันไก่อะ เคยกินตอนแลง ตอนเที่ยง